มะม่วงเบาที่เราไปเก็บมาได้นะคะ ไปเก็บมาได้จากต้นของเรา นี่เลยค่ะ หนึ่งตะกร้า เยอะนะคะ เดี๋ยวจะเอามาทำแช่อิ่ม อันนี้น้ำครึ่งกะละมังนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ แล้วก็ใส่มะนาวลงไปค่ะ ใส่มะนาวเพื่อมะม่วงเราจะไม่ดำคล้ำนะคะ มีคนเลยนะคะ นี่นะคะ โอ้โห ลอกเปลือกออกค่ะ แล้วก็ผ่าครึ่ง นี่เริ่มเข้ากับเข้าแก่แล้วนี่ นี่ค่ะ เด็ดออก จุ่มลงไป พวกนี้ก็น่าจะเกือบเข้ากับแล้ว เรียบร้อยค่ะมะม่วง อันนี้คือล้างนะคะ น้ำเกลืออีกรอบนึง เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปแช่น้ำเกลือ น้ำตัวนี้ก็คือ 4.5 ลิตรนะคะ เราก็ใส่เกลือประมาณ 450 กรัมเนาะ ครึ่งหนึ่งตัวนี้แหละกะนะคะ ก็คนเกลือนะคะ เติมน้ำเกลือนะคะ น้ำเกลือก็จะท่วมมะม่วงพอดีเลยค่ะ เราก็จะทิ้งไว้ 2 คืนนะคะ เรียบร้อยค่ะ